มงคลที่สิบหก ธรรมจริยา ธรรมจริยาแปลว่า ความประพฤติธรรม การประพฤติธรรมเป็นมงคลแก่ผู้ประพฤติ ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า การประพฤติธรรม หนึ่ง ประพฤติเป็นธรรม คือการปรับความประพฤติของตนเข้าหาธรรม ทำงานตามหน้าที่ให้ถูกต้องดีงาม สอง ประพฤติตามธรรม คือตั้งใจอยู่ในเบญจศีลและเบญจธรรม ปรับพฤติกรรมการกระทำของตน ให้คล้อยตามธรรม การประพฤติธรรม คือการทำความดีงามทุกอย่างเพื่อพัฒนาจิตใจให้สะอาดผ่องใสบริสุทธิ์หลุดพ้นจากปัญหาและความทุกข์ทั้งมวล พระอริยสาวกคือแบบอย่างของธรรมจริยา เป็นผู้ปฏิบัติดี เป็นผู้ปฏิบัติตรง เป็นผู้ปฏิบัติควร เป็นผู้ปฏิบัติเหมาะสม อานิสงส์ของการประพฤติธรรม หนึ่ง ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สอง เป็นการสร้างสุขให้แก่ตนเองและสังคม สาม ป้องกันภัยทุกอย่างให้แก่ชีวิต สี่ ทำให้ไม่ประมาท ห้า มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ผู้ประเสริฐ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเชตวัน กรุงสาวัตถี ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็น พระพุทธองค์เสด็จออกจากที่เล้นแล้ว ทรงชวนพระอานนท์เพื่อไปสรงน้ำที่ท่าน้ำ ชื่อบุพโกฏกะ ครั้นสรงน้ำเสร็จแล้ว เสด็จขึ้นมานุ่งอันตรวาสกแล้ว ได้ทรงยืนผึ่งพระวรกาย อยู่ที่ใกล้ท่าน้ำนั้น ในขณะนั้น พระเศวตกุญชรของพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ขึ้นจากท่าน้ำ บุพโกฏกะ ด้วยเสียงดนตรีใหญ่ที่เขาประโคม ก็มหาชนได้เห็นช้างนั้นแล้วต่างกล่าวชมอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญช้างของพระราชางามยิ่งนักน่าดูนักน่าเลื่อมใสนักช้างของพระราชามีอวัยวะสมบูรณ์ เมื่อมหาชนกล่าวชมอย่างนี้แล้ว พระกาลุทายีได้กราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาชนเห็นช้างเผือกใหญ่สูง มีอวัยวะสมบูรณ์เท่านั้นหรือหนอจึงได้กล่าวว่าช้างเป็นสัตว์ประเสริฐหนอ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า กาลุทายี มหาชนเห็นช้างเชือกใหญ่สูง มีอวัยวะสมบูรณ์ จึงได้กล่าวว่าช้างเป็นสัตว์ประเสริฐมหาชนเห็นม้าตัวใหญ่โคตัวใหญ่ งูตัวใหญ่ต้นไม้ใหญ่ คนมีร่างกายใหญ่สูง มีอวัยวะสมบูรณ์บ้างจึงได้กล่าวชมว่าประเสริฐหนอ กาลุทายี อันหนึ่งบุคคลใดไม่ทำชั่ว ด้วยกายวาจาและด้วยใจ ในโลกนี้กับทั้งเทวโลก มารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เราเรียกบุคคลนั้นว่าผู้ประเสริฐ